ชาวบ้านเห็นถึง ผลสัมฤทธิ์ถ้าเขาทำได้เขาจะได้รับประโยชน์อะไร สิ่งที่เราขาดก็คือเราไม่สามารถชี้ให้ชาวบ้านเห็นได้ว่า ถ้าโครงการนี้สำเร็จแล้วเขาจะได้อะไรไอ้นี่ต้องทำให้เขาเข้าใจให้ได้ แล้วก็ ให้เข้าใจระยะยาว เราเคยลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว แจกรายคนก็แล้ว แจกไปแจกมามันขายหมด นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เราก็ต้องสรุปบทเรียนเหล่านี้ครับมาทำอย่างไรก็วันนี้เราพัฒนาเป็นกลุ่มแล้ว เราช่วยกันดูแล แล้วก็ผมคิดว่าในพื้นที่เราก็ยังมีพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ แต่ว่าทำอย่างไรที่จะทำแปลงหญ้าให้มันมีคุณภาพ สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าหากว่าเรามีช่องทางเรื่องการตลาดให้ได้แล้วเนี่ย เราก็ทำเดินควบคู่กับว่า เกษตรกรต้องผลิต วัตถุดิบหรือว่าผลิตผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยคือโค ได้เนื้อที่ดีได้อะไรที่ดีถูกเวลาทำเวลาแปรรูปก็ให้ถูกสุขลักษณะโรงแปรรูปต่างๆ กระบวนการแปรรูปเนี่ยต้องได้ เรียกว่าต้องได้มาตรฐาน GMP นะครับโรงงานต้องได้มาตรฐาน GMP ไอตัวเนื้อปลาย product ก็ต้องได้มาตรฐานของการผลิตไออย่างเนี้ยผมคิดว่า เวลาเรานำไปสู่การบริโภคผู้บริโภคก็มีความปลอดภัยไออย่างนี้เราต้องพูดคุมปัญหาชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับความมั่นคง วันนี้เมื่อสถานการณ์ความมั่นคงมันดีขึ้นเป็นลำดับเนี่ยเหลืออยู่สถานการณ์เดียวก็คือการแก้ปัญหาความยากจนในพื้นที่นี่คือโจทย์ที่สบต.ต้องทำถ้าคนไม่มองปัญหาให้ลึกซึ้งเนี่ยจะไม่เข้าใจว่าทำไมบริบทอะไรมันเกิดขึ้น ปัญหาท่านสุพัฒน์เป็นผู้แทนเราเป็นผู้แทนใหม่ๆมาเป็นกันมา30 ปีแล้วคนหนึ่งเราเห็นแล้วไม่ต้องมาพูดเปิดสภาปั๊บเดี๋ยวเอาปัญหาจังหวัดชายแดนมาพูดอีกพูดอยู่ในวังวนเนี้ยชาติอื่นๆเนี่ย ความสงบเรียบร้อยเนี่ย เมื่อเทียบกับ10เนี่ยขุดกันมาก บัดนี้มันไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มียารักษาโรคให้เขา เขาไม่มีความมั่นใจว่าอยู่ที่นี่แล้วเขาปลอดภัยเนี่ยเขาก็ไปอยู่โอกาสที่จะมีงานทำก็ไปต้มยำกุ้งก็ได้อะไรก็ได้มันเลยเป็นปัญหาภาคใต้ปัญหาเรื่องอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ที่ส่งเสริมปลูกและมีรายได้ หรือว่าการแม้กระทั่งการเลี้ยงนกเขาชวาเราก็ยังส่งเสริมนะครับเพราะฉะนั้นเดินในพื้นที่ ตอนที่ตั้งกฎหมายกรมน.ดูเรื่องความมั่นคง นะครับมีกฎหมายกรมเดินคู่กับการพัฒนาให้มีสบต.เป็นหน่วยงานดูแลเรื่องนี้ไอ้นี่คือเจตนารมณ์มีสบต.ชัดเจน แล้วก็ทั้งสองขานี้ตั้งแต่ปี 42 นี่ไม่ใช่53 52 53 เพราะฉะนั้น10 ปี 10 กว่าปีมานี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่ต้องการวางระบบการแก้ปัญหาอย่างถาวรนะครับ ก็ให้เข้าใจบริบทก็นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ถือว่านี่คือ ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ถูกต้องครับผมใช้
เรื่องของกระทรวงศึกษาซึ่งทางคุณหญิงกัลยาอยู่เรื่องของทุนชลกรนะทุนชลจะได้มีความยั่งยืนในฐานะเพราะว่าคนมันต้องมีความรู้อย่างที่ทางท่านรัฐมนตรีบอกถ้าไม่มีแกนหลักไม่มีความรู้
ขอใช้พื้นที่วิทยาลัยเกษตรมา700 ไร่ 700 ไร่แบ่งพื้นที่โคนมไป350 ไร่โคเนื้อ350 ไร่ แล้วก็เด็ก มาเรียนรู้ ในเด็กวิทยาลัยเกษตรเนี่ยมาเรียนรู้แต่ว่าเรากำหนดกรอบว่า ท้องถิ่นหนึ่งท้องถิ่นต่อ1 ปีเนี่ยต้องส่งเด็กเรียนเกษตร1 คนต่อ1ตำบล นะครับฉะนั้นก็เราต้องการวางจิตเกษตรประจำตำบลได้ดีกว่า จำนวนมันเพิ่มขึ้น200 กว่าจากประมาณ80 กว่าแทนที่จะ ให้องค์กร คนนี้รุ่นใหม่แล้วการจัดการอนาคตคนเหล่านี้จะเป็นนักสัตวบาลอยู่กับชาวบ้านกัน พัฒนา ก็มันมีต้นแบบอยู่แล้วเลยคุยกับทาง รองเลขาว่า ใน3 จังหวัดหรือ4 จังหวัด5 จังหวัดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรามีวิทยาลัยเกษตรอยู่แล้ว
อันนี้มานั่งคุยกันเสียหมด
ใช่ ครับ
ท่านเชิญคุณหญิงกัลยาก็ได้
ครับ
เดี๋ยวผมจะบอกให้วันจันทร์
ใน ถ้าโครงสร้างนี้เสร็จเนี่ยตามที่เคยขอให้ท่านรัฐมนตรีช่วยประสานรัฐมนตรีเกษตรในการที่มาเปิดเรื่องยางพาราเรื่องอะไรก็ดีเนี่ยก็อยากให้เป็นยุทธศาสตร์นี้เช่นบอกว่าถ้าจะปรับปนาเละเป็นศูนย์ปศุสัตว์ชายแดนใต้เนี่ยสิ่งที่ศูนย์ปศุสัตว์จะต้องทำนอกจากจะเป็นศูนย์พัฒนาโคเนื้อแพะแกะอะไรต่างๆตามที่ทางท่านสุทัศน์รายงานแล้วเนี่ยจะทำเป็นเรื่องของศูนย์เรียนรู้เพราะว่าที่นั่นเองเนี่ยมีฟาร์มโคอยู่แล้วมีฟาร์มไก่อยู่แล้วมีบ้านพัก60หลังนะซึ่งตอนนี้ทางคนพาคนกลับบ้านเนี่ยใช้อยู่แล้วก็เดี๋ยวจะส่งคืนมาที่สบตเราก็อยากให้เป็นเหมือน training center เพราะศูนย์ฝึกอบรมที่นั่นมีความพร้อมขณะเดียวกัน
ตัวนี้นั่น
ก็ในศูนย์การเรียนรู้ก็จะมีทั้ง2สเกลอย่างที่ทางท่านรัฐมนตรีบอกสเกลที่เป็นการเลี้ยงตามภูมิปัญญาชาวบ้านแบบเดิมกับสเกลที่เป็นเรื่องของฟาร์มสมัยใหม่นะก็ทางนี้เดี๋ยวทางพี่ก็ไปออกแบบใช้เพียงเทคโนโลยีเพราะเข้าใจว่าเด็กรุ่นใหม่น่าจะมาอยู่ใน site ของการเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่กันแล้วก็เรื่องของ การเป็นศูนย์ ตรงส่วนนี้ต้องช่วยกันทำเพื่อ
มันสามารถอยู่ของเขา นะ